สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่ 11 กรกฎาคม 2567 นะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกว่าหุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับพระเอกที่แบบเป็นตัวจ่าฝูงสำหรับตลาดหุ้นไทยที่มี อิทธิพลต่อตลาดหุ้นนั่นคือตัวของเดลต้าก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นนะและในกลุ่มของโรงไฟฟ้าเรียกว่า มากันแบบพรึบพับพรึบพับกันเลยทีเดียวไม่ว่าตัวของ EA นะฮะตัวของ GPSC นะครับตัวของ B-Grim นะเรียกเป็นตัวของเกาเองก็ถือว่าเป็นการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะทำให้ดัชนีภาพรวมวันนี้ถือว่าปิดทำการที่ 1,329.37 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 6.09 จุดคิดเป็น 0.46% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 40,298.48 ล้านบาทนะครับเรียกว่าทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับหัวหน้า สายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็ถือว่าตัวที่นำตลาดนะในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้าทิศทางภาพรวมๆวันนี้คุณกรภัทรช่วยมอนิเตอร์นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่าแรงหนุนวันนี้เนี่ยนะครับภาพของตลาดเองไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะก็เป็นการเก็งในส่วนตัว ทิศทางตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในค่ำคืนนี้นะครับว่าอาจจะออกมา
ครับผม
in line หรือว่ามีโอกาสที่เป็น positive surprise นะครับเงินเฟ้อลงเร็วที่คิดเพราะว่า top rank economist ส่วนใหญ่เนี่ยมองภาพเงินเฟ้อเองเนี่ย เริ่มชะลอลงอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ทำให้ตัว
อืม
global bond yield ถึงตัว yield บ้านเราเนี่ยลดลงนะครับซึ่งสถานการณ์แบบนี้เองนะครับภายใต้เศรษฐกิจที่ไม่คงเติบโตได้อยู่หรือว่าเศรษฐกิจฝั่งเอเชียมันเริ่ม improve ขึ้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ imply ว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันดูน่าสนใจนะครับก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเองเล่นกับธีม
อืม
yield ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับโรงไฟฟ้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็กลุ่มพวก ICT นะครับ หลายๆกลุ่มที่ outperform ขึ้นมานะครับรับกระแสตรงนี้ครับผม
ครับผมนะในเมื่อ sentiment เริ่มกลับมาแบบกลับมาคึกคักอีกทีนึงนะฮะแรงหุ้นตัวใหญ่เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาทิศทางแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์สัปดาห์เนี่ยคุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
ครับผมมองพรุ่งนี้น่าจะมีทิศทางที่สดใสนะครับผมค่อนข้างมองบวกว่าเงินเฟ้อวันนี้น่าจะ ออกมาในเชิงที่ผ่อนคลายนะครับตลาดเองจะเริ่มมองไปที่การปรับนโยบายการเงินที่เร็วกว่าที่เฟดเคยให้มุมมองก่อนหน้านู้นหรือว่าโทนโดวิชที่จะเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ก็จะเวทกับเรื่องตัวโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับว่าโอกาสที่คุณทรัมป์จะเข้ามาทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐจะเป็นยังไงในช่วง ปลายปีจนถึงปีหน้านะครับอันนี้คงเป็นภาพหลักๆให้กรอบแนวต้าน 1,345 1,350 ครับแนวรับอยู่ที่ 1,320 ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์เรียกว่ามองตลาดในเชิงบวกแล้วกันในจุดนี้เรียกว่าให้กรอบแนวต้านอยู่ที่ 1,345 ถึง 1,350 จุดส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,320 จุดครับนี่คือช่วงของ กล้วยหอมกับกูรูในส่วนของตลาดหุ้นในส่วนของตลาดทีเฟกนะอยู่ได้มาต่อสายมาพูดคุยคุณวรุษรุ่งขำนะผู้อำนวยการนักวิเคราะห์จาก YLG สักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็บวกไปกว่า6จุดในส่วนของตลาดทีเฟกบรรยากาศการซื้อขายเป็นอย่างไรครับวันนี้ครับ
ครับ SET 50 Index Future นะครับสัญญา S50U24 วันนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นนะครับก็ภาพโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีครับตรงนี้เนี่ยการปรับตัวขึ้นของดัชนีมีการทำระดับสูงสุดใหม่จากวันก่อนหน้าแล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้านะครับ ก็เลยทำให้ภาพตัวซีรีส์ U24 มีมุมมองเชิงบวกชัดเจนขึ้นแล้วก็ภาพเนี่ยก็เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในกรอบในทิศทาง sideway up ครับ
ครับผมในเมื่อสัญญาณต้องบอกว่าวันนี้หุ้นใหญ่ๆก็มานะเรียกว่าสัญญาณการ sideway up มาแล้วในส่วนของกลยุทธ์ในการเข้าไปในส่วนของการเล่นทีเฟกนี้ต้องใช้อะไรเป็นพิเศษไหมครับคุณวรุษครับ
ครับตอนนี้เนี่ยดัชนีปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะต้องอาศัยจังหวะที่ดัชนีมีการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างแต่หากการย่อตัวหรือการอ่อนตัวของดัชนีเป็นไปอย่างจำกัดก็ยังมีลุ้นนะครับที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นได้ต่อของตัวดัชนีนะครับ ทางนี้เนี่ย อาจจะจับตาแนวรับในโซน 813 ถึง 806 นะครับ ถ้าดัชนียังทรงตัวรักษาระดับเหนือระดับดังกล่าวไว้ได้ก็แนะนำเปิดสถานะซื้อหรือเปิดเข้าลองครับ แนวต้านที่อาจจะต้องระมัดระวังจะอยู่ในโซนแนวต้านระดับ 821 ถึงระดับ 829 ครับระดับดังกล่าวเนี่ยเคยเป็นฐานของดัชนี ที่เขาหลุดลงมาในช่วงก่อนหน้านะครับพอดัชนีวนกลับหรือดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านก็อาจจะต้องระมัดระวังการอ่อนตัวหรือแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับ
อืม
ทางนี้เนี่ย ในระยะสั้นสำหรับค่ำคืนนี้เลยอาจจะต้องไปจับตาดูตัวเลขเงินเฟ้อหรือดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือเราเรียกกันว่าตัว Core CPI นะครับ ถ้ามีสัญญาณของการชะลอตัวลงจริงก็จะสนับสนุนให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลง
อืม
น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางตลาดหุ้นของไทยแล้วก็ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้น Wall Street ก็น่าจะขับเคลื่อนหรือดันให้ดัชนีปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ แต่ถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดการณ์หรือว่าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงประเด็นความหวังเกี่ยวกับเฟดจะปรับลดดอกเบี้ย2ครั้งในปีนี้ก็อาจจะลดลงอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของดัชนีได้นะครับก็ต้องดูว่าจะหลุดในส่วนของแนวรับที่ให้เอาไว้หรือเปล่าครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองว่า สัปดาห์หน้าน่าจะมีปัจจัยหนุนตัวดัชนีเข้ามา ปัจจัยบวกกลับเข้ามาประคองหรือพยุงดัชนีเอาไว้นะครับจากการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่กรุงปักกิ่งในช่วงวันที่ 15ถึงวันที่18นี้นะครับคาดการณ์ว่ารัฐบาลจีน
อืม
อาจจะมีการส่งสัญญาณหรืออาจจะมีการประกาศในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การปฏิรูปเศรษฐกิจเชิงลึกในการประชุมครั้งนี้เลยนะครับทางนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่า อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ตลาดคลายความวิตกกังวลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงแล้วก็น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยบวกตัวดัชนีตลาดหุ้นของไทยได้ครับ
อืม ครับผมแม่ก็ต้องมานั่งติดตามนะเพราะว่าจีนถือว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะถ้าเกิดเขามีการปฏิรูปหรือมีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเนี่ยคงจะมีผลต่อทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ทีฟิกนะคุณวรุณนะ
ใช่ครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจจีนค่อนข้างมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ขณะที่ไทยเองเนี่ย หุ้นหลายๆตัวก็ถูกชี้นำจากภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจจีนดีนะครับจำนวนนักท่องเที่ยว เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยในระดับที่ค่อนข้างมากก็จะเป็นปัจจัยบวกดันให้หุ้นขนาดใหญ่ของไทยเนี่ยมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนอกจากนี้นะครับก็ ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนที่มีความหวังหรือความวิตกกังวลต่อภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงลดลงนะครับก็จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียให้มีสัญญาณของการ ขยับหรือมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นก็จะดันหรือจะหนุนในส่วนของตัวตลาดหุ้นของไทยรวมทั้งจะส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางสกุลเงินในภูมิภาคเอเชียให้กลับไปแข็งค่าซึ่งจะส่งผลบวกต่อทิศทางของตลาดหุ้นไทยอีกทางหนึ่งครับ
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้นะขอขอบคุณคุณวรุษมากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณวรุษครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมและนั่นคือมุมมองในส่วนของตลาดหุ้นของ TFEX นะฮะในส่วนของคุณวรุษรุ่งขำถือเป็น นักวิเคราะห์นะจากค่าย VLG ผมเชื่อนักลงทุนได้ฟังข้อมูลกันไปแล้วคงใช้ กลยุทธ์นะหรือว่ามุมมองนี้มาพิจารณาในการเข้าไปเล่นหรือเข้าไปเทรดในส่วนของตลาด TFEX นะเรียกว่าวันนี้เราฟังทั้งหุ้นทั้ง TFEX ครับตรงนี้มาถึงช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกคือตัวของ EA นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 13 บาท 60 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 20 สตางค์คิดเป็น 9.68% ส่วนตัวที่2นะครับบ้านปูนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท 40 สตางค์เพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 4.85% ส่วนตัวที่3นะครับ Better Work Green หรือว่า BWG วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 47 สตางค์เพิ่มขึ้น 5 สตางค์คิดเป็น 11.90% และตัวที่4นะฮะ APO นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท 56 สตางค์เพิ่มขึ้น 14 สตางค์คิดเป็น 9.86% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดซึงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกคือตัวของ AWC นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเข้าสู่รอบฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่3บาท66สตางค์แนวรับไปที่3บาท44สตางค์ส่วนแนวต้านที่3บาท92สตางค์ต้านถัดไปอยู่ที่4บาทวันนี้ราคาหุ้นของ AWC ปิดที่3บาท72สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น10สตางค์คิดเป็น 2.76% ส่วนตัวที่2นะครับ Z2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ KBank นะครับรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าย่อนะฮะย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับให้แนวรับที่227บาท50สตางค์แนวรับไปที่224บาทส่วน แนวต้านอยู่ที่131บาทต้านไปที่134บาท50สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ KBank ปิดที่128บาทลดลง50สตางค์คิดเป็น 0.39% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนัก ลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม